การอัปโหลดข้อมูลการปั่นของเรานะครับ เพื่อไปยัง Strava นะครับแอปของ Strava เราสามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ อันดับแรกก็คือผ่านตัวแอป Challenge 2 ก็คือการต่อแบบ Micro USB นะครับกับคอมพิวเตอร์ สำหรับในตอนนี้ผมจะสอนวิธีในการ ใช้การ สาย USB นะครับ Micro USB ซึ่งต่อกับไมค์แล้วก็เพื่อเชื่อมเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องนำสาย Micro USB นะครับสำหรับสายนี้ผมต้องมีคำแนะนำนิดหนึ่งคือว่าสายตัวนี้จะต้องเป็นสายที่แถมมาในกล่องนะครับ เพราะเป็นสายสามารถจะทั้งชาร์จและก็ transfer data ได้ เพราะสาย Micro USB บางสายนะครับจะใช้ได้เฉพาะการชาร์จไฟเท่านั้น ไม่สามารถจะเสียบเพื่อทำการโอนถ่ายข้อมูลได้ โอเค อันดับแรกก็เสียบนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ นะครับทางช่อง USB นะครับถ้าใครใช้ Mac นะครับก็จะต้องหาตัวแปลง นะครับมาเป็นตัว Type C หลังจากนั้นนะครับก็เสียบธรรมดานะครับ เหมือนกับเราชาร์จ ลองสังเกตนะครับ เดี๋ยวหน้าจอสักพักมันจะเด้ง มันจะขึ้นว่า USB นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเกิด drive ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น drive พิเศษนะครับ ซึ่ง drive ตัวนี้ โอเค ผมดับเบิลคลิกก่อน นะครับ อันนี้ก็ drive ตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ fit file นะครับ fit file ก็คือ นามสกุล .fit ซึ่งเป็นไฟล์สำหรับเกี่ยวกับด้านออกกำลังกาย ไฟล์ตัวนี้ .fit จริงๆเป็นไฟล์ของทาง Garmin นะครับ ในการบันทึกข้อมูลในอย่างไรก็ตามนะครับ ไฟล์ fit เนี่ยเราจะใช้ไฟล์ตัวนี้ในการอัปโหลดเข้า Strava เพื่อบันทึกข้อมูล โอเค หลังจากนั้นเราก็ก๊อปข้อมูลมาไว้บนเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก๊อปไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ คือ .fit ตัวนี้ หลังนั้นผมก็ไปเปิดที่เว็บ Strava นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี activity ผมยังเป็น0อยู่นะครับ แล้วก็ กดที่ทางขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ Upload Activity นะครับ โอเค แล้วก็เลือกไปที่ ไฟล์นะครับ ตัวนี้ไฟล์ แล้วก็ browse ไฟล์ได้เลยนะครับ choose ไฟล์นะครับ ก็ browse จากตัวเครื่อง ก็คือตัว .fit ตัวนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลด ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ มันจะ analyzing โอเค มันจะขึ้นแผนที่ในการอัปโหลดแล้ว แล้วก็เราก็ตั้งชื่อ สถานที่หรือข้อมูลการปั่นของเรานะครับ หลังจากนั้นก็กด save นะครับ save and view นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ Activity เข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ แผนที่ขึ้นโชว์ ข้อมูลขึ้นโชว์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปหน้าของ Activity Feed มันก็จะปรากฏขึ้นว่าตอนนี้เรามี1 Activity แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วระยะทางนะครับ ทั้งหมด ก็เป็นวิธีการอัปโหลดนะครับ เข้า Strava โดยการใช้ไฟล์จากตัวเครื่องผ่านทางช่อง Micro USB นะครับ